นี่ สไตล์จะเป็นแบบนี้
นี่อันนี้คือเป็นหลังที่เรามาพักนะคะ
จะได้เห็นนะว่า สภาพ ลักษณะของรีสอร์ทเป็นไง search ใน Google หรือ Facebook นะที่แบบว่า ยังไม่เห็น บรรยากาศจริงๆนะคุณแม่ก็เลยทำคลิปอย่างเงี้ยคือขึ้นมาแต่ก็ต้องโทรมาคุยคุณป้านะว่าคือเขาห้องเต็มไหมอะไรยังไงไหมนะครับ
ก็ถ้าชอบวิดีโอของเรานะคะฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านหน้าของเอี่ยมศิริรีสอร์ทนะคะเราจะมาเที่ยวที่
สวัสดีค่ะ
กุยบุรีใช่ไหมคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทีนี้เราก็เลยพยายามหาที่พักที่เหมาะกับครอบครัวของเรานะคะก็คือเรามีทั้งคุณยายใช่ไหมคะแล้วก็มีเด็กๆทีเนี้ยเราก็เลยหาที่พักที่มันสามารถ
ครับครับ ครับ เป็น เงียบสงบนะ
กว้างขวางเงียบสงบแล้วก็ติดทะเล
แล้วก็เป็นแบบสายธรรมชาติแล้วก็ติดทะเลนะครับ
ใช่ ใช่แล้วก็
ด้านหลังของเรานี่เป็นทะเลนะ
เป็นทะเลนะคะก็คือจากด้านหน้ารีสอร์ทก็มีถนนเล็กๆกั้นแล้วก็เป็นทะเลเลยนะคะ
ครับ อันนี้ คุณพ่อจะให้ดูนะฮะ อันนี้คือถนนข้างหน้ารีสอร์ทนะฮะรีสอร์ทอันนี้จะเป็นรีสอร์ทเชิงแบบธรรมชาติเป็นการทำเขาเรียกอะไรการบริหารการจัดการแบบ
เจ้าด้วยตัวเจ้าของเอง
ด้วยครับด้วยเจ้าของเองนะครับก็แล้วก็มีแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มาช่วยดูแลความสะอาดให้นะครับ
มีแม่บ้านค่ะ ก็จะมีแค่คุณตากับคุณยายที่ดูแลรีสอร์ทอยู่
คือที่นี่จะค่อนข้างเงียบสงบนะครับแล้วก็บรรยากาศอะไรเงี้ยที่บอกไปว่าคือสไตล์แบบธรรมชาติแล้วก็ครอบครัวนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็โดยรอบๆเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกอะไรดูนะฮะมันจะมีต้นไม้ป่าไม้แล้วก็พวกต้นเขาเรียกประมาณต้นโกงกางขึ้นนะครับ ตรงนี้ ถ้าดูย้อน ไม่แน่ใจเห็นไหมเนี่ยฮะหลังรถกระบะตรงนี้นะครับใกล้ๆเราเลยนะฮะประมาณ100 เมตรเนี่ยฮะก็เป็นทะเลแล้วครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมทะเลตอนทีหลังนะครับถนนตรงนี้เป็นถนนเลียบชายทะเลซอย10นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลกุยเหนือนะครับกุยเหนือนี่ คุณพ่อไม่แน่ใจว่ายังอยู่ในเขตอำเภอกุยบุรีหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันอยู่ติดอำเภอเมืองนะครับ
อยู่ในเขตอำเภอเมือง
ครับตำบลบ่อนอกนะอ่ะไปครับ
ไปค่ะ
อันนี้คุณแม่อยู่ที่หน้ารีสอร์ทของเอี่ยมสิรินะเอี่ยมสิรินี่ก็คือเป็นชื่อของคุณป้านะเจ้า
ด้านหน้ารีสอร์ทของเอี่ยมศิริรีสอร์ทนะคะ คุณยายคุณยายที่เป็น
คุณยายนะครับของเจ้าของรีสอร์ทนะครับ
ใช่ ตอนแรกที่เราหาที่นี่ใช่ไหมคะเราหาเจอแล้วพอเราขับรถเข้ามาก็มีความรู้สึกว่ามันไกลนะเพราะว่า
รู้สึกว่าคือทางเข้าอ่ะคืออาจจะรู้สึกว่ามันแบบซับซ้อนเขาเรียกอะไรนะ
ทางเข้ามันลึก มันเปลี่ยวนิดนึง
คือลึกลับนิดนึงครับ
ลึกลับนิดนึงแต่เข้ามาถึงรีสอร์ทแล้วโอ้โห
ทีนี้ ก็
เป็นรีสอร์ทที่น่ารักมาก
รู้สึกว่าเป็น คืออันนี้เฉพาะเน้นเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นแบบสายธรรมชาติหรือว่าเป็นสาย Family นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องการความเงียบสงบนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ
ราคาไม่แพง
ตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะฮะด้านหน้าก็จะมีต้นไม้ มีอันนี้ก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะฮะนี่ฮะธรรมชาติหมดเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีปลานะปลานี่เป็นคลองปลาธรรมชาตินะบางครั้งก็จะมี
ไปค่ะไปค่ะ
คนหาปลามาหาปลาได้นะครับ เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องกลัวนะฮะเขามีลวดหนามมีอะไรครบเขาเรียกอะไรนะเป็นรั้วนะฮะนี่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะ ต้นไม้ขึ้นเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับนี่ ครับ เราไปดูข้างในนะฮะเริ่มจากเข้ามาในรีสอร์ทนะครับ นี่ครับ สไตล์ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
ด้านซ้ายมือเข้ามานี่ก็จะตรงนี้จะเป็นที่เหมือนที่ทานนั่งทานอาหารเช้านั่งทานกาแฟนะคะ
ครับไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคุณแม่
ก็จะมีกระติกน้ำร้อนมีไมโครเวฟมีพัดลมทีวีเอาไว้รองรับนักท่องเที่ยว
ตรงนี้เขาก็ให้บริการเราฟรีนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีนี่ฮะตามที่คุณแม่บอกมีกระติกน้ำร้อนมีกาแฟนะครับโอวัลติน ไมโครเวฟแล้วก็นั่งอันนี้คือช่วงนี้ก็คือ
8 โมง
ประมาณ8 โมงเช้านะครับวันที่25ไหมคุณแม่26นะ
26ละค่ะ
26 ธันวา 2564 นะครับ ในตู้นี้ก็จะมีเครื่องดื่ม ให้บริการเรา ทั้งน้ำเปล่าน้ำกระเจี๊ยบโค้กนะครับ แล้วก็ เครื่องดื่มสำหรับผู้ใหญ่นะครับกาแฟกระป๋องนะครับ สำหรับ แล้วก็มีมุมทีวีให้ดูนะฮะมีพัดลมนะอากาศวันนี้ก็ประมาณ 22-23 องศาโดยประมาณนะครับก็กำลังดีนะครับเป็นไงฮะอากาศเป็นไงฮะพี่ฟ้าฮะ
ค่ะนี่ค่ะแต่แดดร้อนมากค่ะ
แดดออกแล้วครับแดดออกแล้วฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า
แดดแรงแดดแรง
รีสอร์ทเนี่ยจะหันหน้าออกไปทางทะเลนะครับ
ทะเลอะค่ะ
ซึ่งแดดก็จะเริ่มออกตั้งประมาณ8 โมงเช้าเนี่ยฮะก็เริ่มมีแดดแล้วแดดสวยมากฮะวันนี้แสงสวยนะ
ส่วนอาหารเช้าอ่ะ
สีในนี้อาจจะดูแบบเข้มๆแหละเพราะว่าคือต้นไม้สังเกตที่ต้นไม้ที่นี่กับต้นไม้ที่กรุงเทพต่างกันนะ
ใช่
สีของต้นไม้ที่นี่จะออกเขียวเข้มนะ
อืม
เหมือนกับสดชื่นมากฮะอากาศดีมากครับ แล้วก็ลมก็จะดีนะ
เนี่ยไม่ได้เปิดพัดลมแต่รู้สึกเลยว่ามีลมเย็นๆตลอดเวลา
ต้นไม้ที่กรุงเทพสีจะออกสีเขียวอ่อนๆเนาะคุณแม่เนาะ ไปกันคุณแม่
เดี๋ยวบอกเพื่อนๆหน่อยว่าอาหารเช้าของที่เอี่ยมศิริรีสอร์ทอะค่ะ
ก็แล้วแต่ละว่าเขามีอะไรบ้าง
ก็จะอาจจะ วนๆไปเนอะแต่ที่เรามาส่วนใหญ่คุณยายเขาจะทำข้าวต้มหมู
ต้มนะครับ
ข้าวต้มซี่โครงหมูใส่เห็ดนะให้เราทานแต่เมื่อวานเราได้กินอาหารก็คือเป็นข้าวต้มหมูและกุ้งนะคะกุ้งตัวโตมากอร่อยมาก
ครับ <laughs> แล้วแต่เรื่องอาหารนี่ก็คือแล้วแต่วันนะฮะก็เขาจะมีอาหารเลี้ยงให้นะ
แล้วแต่วันนะคะว่าวันไหนคุณยายทำ อาหารอะไร
ครับ
ไปค่ะ
ราคาห้องที่นี่ก็เริ่มที่ประมาณ400ขึ้นไป
400 บาท
นะครับแล้วแต่
อันนี้ต้องเช็คราคากับทางรีสอร์ทเองนะคะ
ครับ ครับก็อยู่เป็นรีสอร์ทที่คุณภาพ ดีราคาไม่แพงครับเหมาะกับสไตล์แบบ มี family แบบนี้ครับ
ใช่ อาจจะคนที่มาเที่ยวที่นี่หรือคนที่จะเดินทางไปทางใต้ก็ได้นะคะสามารถแวะเข้ามาพักก่อนที่จะเดินทางต่อก็ได้
แต่ก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็อาจจะต้องคุยรายละเอียดกับทาง
เจ้าของรีสอร์ททางคุณยายก่อน
คุณยายนิดนึงนะว่าคือเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย นี่อันนี้ก็
นี่ด้านในรีสอร์ทนะก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นมาก
ครับ คุณพ่อเดินมาปั๊บเห็นแวบๆนะฮะนี่อันนี้ไม่แน่มันใจมันคือต้นอะไรครับใบใหญ่มาก
อะไรเนี่ยก็จะเหลือตรงนี้ อันนี้เขาเรียกต้นบอนไหม
ต้นบอนนะฮะอันนี
ต้นบอล้
เป็นค่อนข้างจะมีราคานะครับช่วงนี้เขานิยมบอนกันนะครับ
รอนี่แม่กำลังรออยู่ข้างหน้า
นี่เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะเห็นแวบๆโอ้โหต้นบอนเพียบนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางขวามือเนี่ยจะเป็นบ้านเป็นหลังนะฮะเป็นบ้านพักเป็นหลังนะ ราคาประมาณ 1,000 บาทถึง 1,200 บาทนะฮะแล้วแต่ สไตล์หรือความกว้างของบ้านนะเข้าไปเนี่ยคุณพ่อคิดคือไม่แน่ใจเรื่องความกว้างเพราะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ว่ากี่ตารางเมตรแต่โดยประมาณเนี่ยตีประมาณ 50 ตารางเมตรขึ้นไปนะมีสัดส่วนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายในบ้านให้ดูนะครับมีร้านจอดรถแบบนี้นะครับ
ไปสิยายอยู่ไปไหม แต่เดี๋ยวแม่จะเดินไปด้านหลังตรงนู้น เดี๋ยวเดินไปก่อน
ต้นไม้ก็ เขียวส่วนใหญ่ที่นี่จะเน้นต้นไม้เยอะนะครับ เนี่ยพอจะให้มาดูต้นนี้ นี่คุณแม่ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย ต้นหางกระจงไหม
เออน่าจะห่างกระจง
ครับ อ่ะนี่
ตรงนี้คุณยายปลูกต้นบอนเพียบเลยอ่ะ
ใช่คุณพ่อเห็นแวบๆช่วงนี้เขานิยมบอน น่าจะเป็นของลูกชาย <laughs> นี่ฮะจะให้ดูนะฮะมาดูได้แต่ห้ามขโมยนะฮะตอนนี้มีราคา บอนพวกนี้มีราคาหมดนะฮะ ครับนี่
นี่มีต้นใบด่างด้วย
ไหนนะคุณแม่
เนี่ยขาวๆเนี่ยที่เขาเรียกใบด่างนะ
อ๋อใช่ใช่ นี่ฮะ อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นของลูกชายที่เอามาปลูกไว้นะฮะก็สวยนะครับต้นใหญ่มาก ใบก็เริ่มออกด่างๆแล้วนะครับ นี่ครับ ดูกระถางนี่ใหญ่มากนะคุณแม่
กระถางใหญ่มาก
โอเค ครับ
มาค่ะพี่เจ้าว่าจ๊ะ
เราไปดูกันต่อเลยนะครับ จะได้เห็นนะว่า สภาพ ลักษณะของรีสอร์ทเป็นไงสำหรับคนที่ search เจอใน YouTube หรือว่า search เจอในตัว Facebook ก็ตามนะฮะอาจจะยังไม่มีคลิปวิดีโอที่ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคือเราจะถ่ายให้เห็นเลยนะว่าตัวบ้านและตัวรีสอร์ทนี่นะคือ จะเป็นสภาพยังไงนะครับนี่ อันนี้จริงๆก็ บอกคุณป้าคุณยายไปแล้วนะว่า เราอาจจะขอเข้าไปถ่ายข้างในนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายห้องที่เราพักนะครับนี่ผมจะให้ถ่ายดูข้างหลังนะข้างหลังจะเป็นอย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เข้าไป
ส่วนใหญ่แต่ละห้องก็มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันแต่ว่า คุณภาพดีมีตรงนี้จะเป็นที่
เป็น
นั่ง
เป็นพื้นที่สำหรับนั่งคุยนั่งรับประทานอาหารนะคะด้านหน้าห้อง
นะคุณแม่ นี่ คุณพ่อถือว่าคือรีสอร์ทสไตล์แบบนี้นะคือเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีหายากเพราะว่ามันใช้งบประมาณสูงมากแล้วก็คือวัสดุอุปกรณ์หรือความกว้างอ่ะมันใช้พื้นที่เยอะสมัยนี้ก็จะเป็นห้องเล็กๆแล้วก็ไอชานระเบียงแบบเนี้ย ไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่ค่อยมีใช่
นะ อันนี้คือ เขาทำด้วยใจรักจริงๆนะครับ นี่
ก็มีเก้าอี้มีอะไรให้นั่งเล่นหน้าระเบียงเยอะนะคะ
คือครบ เขาเรียกอะไร facility นะคุณแม่ครบเลย
เขาอ่านว่าอะไรอ่ะ
นะครับ
อันไหนคะลูก
นี่
ไหนคะ
ก็จะเงียบสงบมากคุณป้าก็จะเลือกรับนะ
อ่านว่า
ก็ช่วงนี้มันโควิดนะเราก็ต้องคุยกัน
เอี่ยมศิริรีสอร์ทค่ะ
ครับอ่ะเราไปกันต่อครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องเรา
เอาไป
นี่ อันนี้ก็ ตรงนี้ก็ทำขึ้นมาใหม่นะครับก็เป็นบ้านสำหรับพักอาศัยนะครับ นี่กับ ครับ อ่ะหลังนี้ใช่ไหมคุณแม่ ก็คือบ้านเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นบ้านเป็นหลังอย่างนี้เลยนะครับ
เป็นหลังใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็
บางบ้านก็จะเป็นแบบสอง
บ้านแฝด
บ้านแฝดติด
แต่ไม่ได้ทะลุถึงกันนะแต่แค่ใช้ระเบียงร่วมกัน
ใช่อันนี้ที่จอดรถนะคุณแม่ ตัวนี้ก็จะจอดรถได้
แต่ ค่ะ
มีทุกหลังก็จะมีอะไรนะไอจานดาวเทียมอะหมดนะครับนี่ สไตล์จะเป็นแบบนี้
นี่อันนี้คือเป็นหลังที่เรามาพักนะคะ
อันนี้คือเรามาพักหลังนี้นะครับเรามาพักประมาณสัก
ห้อง3กับ4 เป็น10 ครั้งแล้ว
10 ครั้งขึ้นน่ะแต่ว่าคุณพ่อจะไม่ได้เนาะ
<laughs> 10 ครั้งขึ้น
แต่จำนวน10 ครั้งขึ้นแน่ๆฮะในระยะเวลา
10 ครั้งขึ้นในระยะเวลา 4-5 ปี
4-5ปี 5 ปี
ประมาณอายุ ประมาณ5 ปีเนี่ย
โดยประมาณนะครับก็เราก็จะพักแต่หลังนี้เท่านั้นนะเพราะว่าหลังเนี้ยไม่ใช่ว่าเป็นแบบ facility แบบดีกว่าหลังอื่นคือมันเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ค่ะ
แต่ว่าเราแบบชินนะ
ชินกับห้องนี้
เราพักทีไรก็จะพักหลังนี้
อันนี้จะเป็นบ้านแฝดนะคะก็คือจะเป็น2ห้องที่ติดกันเหมาะสำหรับคนที่มาด้วยกันเยอะๆเลย
ครับ นี่
ก็คือในห้องอาจจะไม่ได้ติดแต่จะติดกันบริเวณ ระเบียงตรงนี้นะคะ
ครับ
ระเบียงที่นั่งเนี่ยจะติดกัน ก็จะเห็นว่าจะมีชิงช้าเขาเรียกอะไรนะอันนี้ชิงช้าเนาะเหมือน
ไม่แน่ใจที่นั่งแล้วกัน <laughs> ที่นั่งรูปตัวไข่อย่างเงี้ย
เป็นที่นั่ง <laughs> ที่นั่งแบบ
ครับ ดู facility นะครับ
ให้เด็กๆได้นั่ง
facility ที่นี่จะครบมีโต๊ะเก้าอี้โซฟาที่นั่งรับอาหารที่นั่ง มี ปาร์ตี้กันได้นะครับ นี่ห้องข้างหน้าเนี่ยโหกว้างขวางนะฮะ นี่ มีอย่างนี้ทุกหลังนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในห้องดีกว่าคุณแม่เราไป
อ่า
ดูรอบๆกันก่อนไป
ไปเดี๋ยวเราไปดูรอบๆนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูในห้อง
วันนี้ก็เป็นข้าวมันไก่ ไปครับนี่
มีเจ้าหมาด้วยนะ
มีเจ้าหมาด้วยเข้ามาด้านในนะคะก็จะมีโรงจอดรถ ที่มีหลังคานะก็สามารถนำรถมาจอดตรงนี้ได้
ครับนี่
เพราะว่าบริเวณหน้าห้องจะไม่มีที่จอดรถนะคะอาจจะจอดข้างๆได้เนาะ
ครับก็จะมีหลังคาอย่างนี้ให้นะ ประมาณจอดได้ประมาณ 4-5 คันโดยประมาณนะฮะ
ค่ะ
ภายในรถน้องจาวาก็จอดนี่เนาะ แล้วก็ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะฮะที่เรา
ห้องครัว ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีห้องน้ำ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักนะแต่ว่าอันนี้คือเป็นแบบ
ห้องพักของเจ้าหน้าที่นะคะตรงนี้
ห้องพักสำหรับ ทางเจ้าหน้าที่นะเขาก็อยู่ใกล้ๆกันซึ่งที่นี่เขาคุณป้าก็คือบริหารจัดการแบบของป้าเองนะครับ
ส่วนด้านขวามืออันนี้จะเป็นห้องพักเล็กห้อง
นะครับ
เล็กลงมาหน่อยนะคะก็สำหรับคนที่แบบ
ครับ
อาจจะแบบมาค้างคืนเพื่อเดินทางต่ออะไรเงี้ยถ้าสะดวกก็ห้องเล็กตรงนี้ก็ได้ใช่ค่ะก็ราคาก็จะถูกลงมาอีก
ครับ พักตรงนี้ได้นะ โซนนี้ก็ ครับนี่ ครับก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ ซึ่ง เราชอบมากเลยคือมันเงียบสงบไม่มี เขาเรียกอะไรนะแบบคือเรามาจากในเมืองนะเราก็ต้องการความสงบ เงียบนะยิ่งเรามีคนแก่มีเด็กมีอะไรอย่างนี้เนาะแล้วยิ่งมีเด็กทารกเนี่ยคืออย่างเงี้ยคือสไตล์อย่างนี้คือเป็นการท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะ
ค่ะ จะว่ารู้ไหมคะอันนี้ต้นอะไรคะอันนี้ต้นอะไร ดอกแก้ว ต้นดอกแก้ว
ดอกแก้วครับ อ่ะพ่อก็จะแพนกล้องไปเรื่อยๆนะคุณแม่นี่ตรงนี้ก็เป็นจริงเป็นที่
มีชิงช้า
นั่งนะชิงช้า
ตรงนี้นะคะถ้าแบบมากันเยอะๆเป็นกรุ๊ปทัวร์อยากจะมีปาร์ตี้มี
นี่เราก็จัด
ปิ้งย่างหรือว่าดื่มอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้
ครับ นี่ป้าเขาก็จะมีโซนแบบนี้ให้นะ แล้วก็มาใช้บริการตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้คุณพ่อว่านั่งได้สัก30คน
ใช่เยอะเลยนะมีที่นั่งเยอะเลย
นะครับ โอ้โหมีเตาอบแบบนี้เลยนะคุณแม่
เตาอบใหญ่มาก
เตาอบนี่นะคือเนื่องจากว่าคุณป้าเนี่ยเขามีตึกแถวอยู่ในตลาดด้วยนะครับเขาก็ทำขนมด้วยแล้วทีนี้เขาก็เอาเตาอบอะไรมาตรงนี้นะครับนี่ครับ
แก้ว เขาทำขนมขาย
นี่อ่างล้างจานมีครบทุกอย่างนะครับ มีตู้เย็นนะนี่อะไร ไม่คืออะไรอ่ะ ครับ
อืม
ครับอ่ะ
ไปค่ะไปดูกันต่อนะ
ครับ โซนนี้คือเป็นโซนอยู่ด้านหลังนะคือเราเสียงดังได้เต็มที่เลยคุณแม่
มีเตาถ่านบริการด้วยนะคะสามารถแบบเอาอะไรมาปิ้งย่างกันได้
นี่ คือพวกนี้คุณป้าไม่ได้คือไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะผมคือเขาน่าจะรวมแบบ เขาเรียกอะไรแบบต้องลองคุยดูนะฮะแต่ว่า คือส่วนใหญ่แล้วที่นี่คุณป้าจะค่อนข้างใจดีนะ ไม่
ฮะจะว่ามีปลูกผักด้วยเห็นไหมคะ
ครับอันนี้อยู่ข้างด้านหลังรีสอร์ทนะครับด้านหลังรีสอร์ทจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
เห็นไหมคุณ
คือตรงเนี้ยแม่คือสมมุติว่าเรามาปาร์ตี้กันนะเราจะสัก100
ยายเอี่ยมปลูกผักด้วย
คนเนี่ยเราเสียงดังเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่ามันไม่มีบ้านคนเลย
อืม ไม่มีบ้านคนเลยใช่ค่ะ
ตอนที่เรามาพักคืนแรกเรามาอยู่ที่นี่2 คืน เพราะเรามาธุระนะครับ
ใช่
แล้วก็คืนแรกก็จะมีกรุ๊ปมาปาร์ตี้หน่อยก็ ร้องคาราโอเกะนู่นนี่กันเสียงไม่ได้ดังเข้าไปนะ
เสียงไม่ดังนะ
เพราะว่ามันเปิดกว้างนะ
แต่พื้นที่ของแกก็คือมีรั้วลวดหนามรอบขอบชิดนะคะก็ปลอดภัย
ใช่ใช่ ใช่นี่ตรงนู้นก็จะเป็นเขาไปทำโรงเพาะบอนไว้นะครับ
เพราะบอล
บอนด่างนะคุณพ่อไม่ขอเดินไปนะครับ นี่สไตล์ก็จะเป็นอย่างนี้ คือสำหรับเน้นอีกทีนะสำหรับครอบครัวหรือแบบ ทุกคนนะครับที่ชอบในบรรยากาศเงียบๆสงบธรรมชาติ คือหนีจากความวุ่นวายในเมืองนะครับ
ค่ะ
ต้องการมาพักรีสอร์ทแบบนี้ สมมุติเรามาพักแบบนี้นะครับ แล้ว ตอนเช้าที่เราตื่นมาเราก็รับประทานอาหารเช้าเสร็จ เราก็จะพาคุณลูกๆ หรือครอบครัวเนี่ย ไปเล่นน้ำทะเลที่อ่าวมะนาวไปดื่มกาแฟที่ร้านกาแฟที่แบบ
ไปเที่ยวใช่ ใช่
เป็นแบบริมทะเลแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นร้านกาแฟดีๆ แถวนี้ก็มีหลายที่นะ
ใช่ใช่ร้านอาหารอร่อยอร่อยก็เยอะนะคะ
ใช่ร้านอาหารที่ว่าเท้าเหยียบน้ำทะเลเลย
อ่าโต๊ะนั่งอยู่ชิดหาดทะเลเลยคือแบบ
อันนี้ก็คือมันอยู่ที่แต่ละบุคคลนะต้องดีไซน์
เออ
เขาเรียกวางแผนในการท่องเที่ยว
ใช่ ใช่แต่ รอบนี้เราไม่ได้ไปรีวิวร้านอาหารเนอะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสต้องรีวิวร้านอาหารแถวแถวนี้
ใช่
อาหารอร่อยหลายร้านเลยและราคาไม่แพงด้วยอาหารทะเลสด
อร่อย แล้วคือคุณพ่อชอบที่ว่าคือพวกกุ้งพวกปลาหมึกเขา จะราคาไม่แพง
ไม่แพงใช่
อาหารนะราคาไม่แพงแล้วก็สด
สดจริงๆ
แล้วก็ตัวใหญ่
เพราะว่าอำเภอกุยบุรีบ่อนอกนี่คือมันจะติดทะเลเลยเนอะแล้วก็
คือน่าแปลกใจที่ว่า ใช่แต่แม่คุณแม่คือปกติแล้ว ถ้าเราไปที่อื่นนะติดทะเลเนี่ยแพง
แพงแต่ที่เนี่ยไม่แพง
คือแปลกคือกุยบุรีเนี่ยคือเราทราบมาพักกันแล้วว่า
อืม
คือค่าครองชีพตาม
อืม
อาหารการกินคุณภาพดี ราคาไม่แพง อย่างปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ย290 290ของที่อื่นนี่คือตัวไม่เกิน7ขีด8ขีดนะ ที่นี่คือประมาณ กิโลขึ้นนะฮะ ประมาณ 1.3 1.4 กิโลเลยครับโอ้โหกินกันแบบ ปลาหมึกนี่สดมาก
อ่ะไป
ครับ แต่ก็ไม่ใช่สดถึงขั้นแบบว่ากินในเรือนะฮะ แต่ก็สดนะฮะสดบอกเลยครับ
ไอ้จะว่าปล่อยก่อนเดี๋ยวแม่เดินไม่ได้ค่ะอ่ะหนูเดินไปก่อนนะเดินไปก่อนนะเดี๋ยวแม่เหยียบ
ครับ คุณพ่อมาทีไรก็ประทับใจตรงนี้ทุกทีก็เลย
เดี๋ยว
ขอ ทำคลิปนะคุณแม่เนาะก็คือรีวิวแบบให้คนอื่นจะได้แบบเห็นว่ารีสอร์ทเขาปัระมาณนี้แล้วก็
อืม ใช่สำหร บคนที่หารีสอร์ทแบบเงียบๆนะคะ
ใช่เงียบๆสงบสงบเผื่อใคร
ราคาไม่แพง
ใช่ เผื่อว่าท่านผู้ชมนะคนไหนนะชมแล้วรู้สึกว่าไป
วัวลูกวัว
search ในตัว Google หรือ Facebook หรือว่า
ถ่ายวัวแล้วตรงนั้นไม่มีวัว
ใช่ใช่พอเห็นแล้ว ไป search ใน Google หรือ Facebook นะ ที่แบบว่า ยังไม่เห็น บรรยากาศจริง ๆ นะคุณแม่
อืม
ก็เลยทำคลิปอย่างเงี้ยคือขึ้นมา แต่ก็ต้องโทรมาคุยคุณป้านะว่าคือเขา ห้องเต็มไหมอะไรยังไงไหมนะครับ
ค่ะ
เพราะถ้าดูในตัว Agoda นะส่วนใหญ่แล้วจะห้องเต็มและไม่มีที่พักนะครับ
เพราะคุณยายอาจจะไม่ได้เปิดอาจจะไม่ได้เปิดรับหรือเปล่าไม่แน่ใจ
คืออะไรเหรอ
ครับส่วนก็ประมาณนะครับไม่มีห้องว่างนะฮะ
ตู้เติมเงินค่ะลูก อืมเอาไป
ครับ
เอาไปค่ะ
แล้วก็ไป คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคุณแม่
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูในห้องนะ
ห้องก็รกนิดนึง
ห้องเล็กนิดนึงนะเพราะเราพักอาศัยอ่ะ
วันนี้เรามากัน ผู้ใหญ่3คนเด็ก2คนนะครับก็ บรรยากาศดี นี
สวยไหม่คะนี่เขาเรียกดอกไม้อะไรคะพี่จาวา ดอกเฟื่องฟ้าค่ะ
ก็เครื่องฝา
จำแต่ดอกแก้ว
ไปวิ่งเร็วเร็วเร็วเดินมาเร็วเดินมาเร็วร้อนแดดส่องหน้า แดดส่องหน้าเบบี แดดส่องหน้าพอดี
แต่แรงวันนี้ ครับ จริงๆอยากจะไป <coughs> อยากจะพาจาวาเดินไป
ทะเล
ทะเลด้วยแต่ว่าไม่แน่ใจว่า ไอ้มันจะแดดร้อนหรือเปล่าเนาะ เอาไม่เป็นไรก็เดี๋ยวงี้ก็คือ เอาแค่นี้แหละนะไปดูนะข้างในกัน ครับเราไปดูข้างในกัน
ไปดูในห้องกัน
ในห้องเราเอาในห้องเรานะ จะได้เห็นสภาพจริงๆนะในห้องเรานะ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่
ตู้เย็นคุณยายมาวางด้านนอกนะเพราะว่าในห้องมีที่นอนเยอะมาก
ก็ดีแล้วเพราะว่าจะได้มีสเปซนะคุณแม่
จะได้มีพื้นที่ในการนอนนะคะ
ครับ นี่ ห้องเราก็จะเป็นแบบนี้นะคือไม่ใช่ว่าแบบจะใช้แบบอะไรคือเน้น facility ที่ครบครันนะ ทั้งโต๊ะ เตียงที่นอนนะครับโซฟาข้างในอีกนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือตู้เสื้อผ้าที่ built-in เข้าไปนะคุณพ่อไม่ขอเปิดนะเปิดไม่ได้นี่นะตู้เสื้อผ้าที่
ตู้เสื้อผ้า
built-in เข้าไปนะ มันติดของแล้วอ่ะ โซฟานี่เป็น sofa bed
เป็น sofa bed นอนได้ด้วย
น อนได้อีก ห้องน้ำคุณพ่อไม่ขออนุญาตไม่ถ่ายนะเพราะว่าคือแต่ห้องน้ำกว้างนะ
กว้างห้องน้ำกว้างก็คือมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีอ่างล้างมือมีชักโครกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีทีวีมีพัดลมให้
ทีวีพัดลม
ได้ยินค่ะหลูพูดได้เลย
คือราคาของเราเนี่ยคุณป้าก็คือเรามาพักทีไรคุณป้าให้ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 บาทโดยประมาณนะ
1,000 บาท 1,000 ถึง 1,200
ก็
ค่ะ
หรือบางช่วงก็ แล้วแต่สถานการณ์ครับ
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ช่วง
แต่ราคาก็ประมาณนี้ลองโทรมาถามดูแต่การันตีว่าราคาไม่แพง
ใช่ นี่เรามากัน5คนนะเรานอนกันแค่นี้ได้ก็แล้วก็ขอที่นอนเสริมนะคะที่พื้นได้อีกลูกหนึ่ง
คุณป้าก็ใจดีนะไม่คิดเงิน
ไม่
อะไรคะลูก ครับ ก็งั้นก็ประมาณนี้นะครับก็เราให้เห็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือห้องอื่นก็ประมาณนี้แหละแต่เราไม่อยากรบกวนว่าไปเปิดห้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ไม่จำเป็นอ่ะคุณพ่อว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ อ่ะ แม่มา
มาจะมาฝากเพื่อนๆหน่อยเร็ว
เดี๋ยวไปข้างนอกกันแหละ
ข้างในดีกว่า
เปิดประตูลูกเปิดประตูว่าหล่นทำไมหล่นลูกหยิบเนาะ ไป
ไม่ต้องไม่ไปเลยฮะไปเลย
เอาไป อันนี้มานั่งนี่มายืนตรงนี้ก็ได้มายืนตรงนี้ทางนี้นะ
ครับ
ถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ
ครับ
ก็ถ้าชอบวิดีโอของเรานะคะฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ
ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บรีสอร์ทบอกรีสอร์ทชื่ออะไรนะครับ
บ๊ายบาย รีสอร์ทชื่อว่าเอี่ยมศิริรีสอร์ทนะคะ
อยู่
อยู่ในอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เดี๋ยวเราจะขึ้นใส่พวกเบอร์โทรแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมให้ตรงในใต้คลิปนะคะ
ครับ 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 นี่พ่อขออธิบายคร่าวๆเนาะก็คือวิธีการมาก็คือมา เลี้ยวซ้ายที่สี่แยกกุยบุรีนะครับแล้วก็วิ่งตรงยาวดิ่งเลยครับ
ตรงมาจนสุดทะเลเลย
ถือชนทะเลเลยครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลี้ยวซ้ายเข้ามาวิ่งมาสักระยะหนึ่ง ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่าทางเข้
<laughs> เพราะมันจะเป็นป่า
าอาจจะลึกลับนิดหนึ่งนะฮะจริงไม่ได้ลึกลับอะไรแต่ว่ามันอาจจะ
<laughs> เปลี่ยว
ครั้งแรกนะที่มาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันทำว่าถึงหรือยังจะถึงหรือยังจะถึงหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่
แล้วทุกครั้งที่เรามาเราก็จะรู้ว่าถึงหรือยังถึงหรือยัง
จะถึงหรือยังจะถึงหรือยัง
<laughs> แต่ว่าพอเข้ามาก็รู้สึกดีครับเป็นธรรมชาตินะยิ่งช่วงเพราะคือช่วงที่คือที่เนี่ยคือจะมีลมตลอดเนาะ
ใช่ค่ะ จะมีลม
มาที่ไรไม่เคยร้อนนะครับ ก็โอเคครับอ่ะ
ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กิ้ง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  สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นถนนทางออกแล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นถนนนะที่เรามุ่งหน้าตรงไปนี่นะครับก็จะเป็นถนนเลียบชายทะเล บ่อนอกนะครับที่วิ่งตรงไปที่ถนนเพชรเกษมนะครับนี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวนะครับถนนฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้นะครับ ถนนฝั่งนี้ก็คือมาจากถนนเพชรเกษมเหมือนกันครับเลี้ยวซ้ายจาก ถนนเพชรเกษมนะครับสี่แยกกุยบุรีวิ่งตรงเข้ามานะครับประมาณสัก3 กิโลเมตรนะครับก็จะเจอ3แยกตรงนี้นะครับเมื่อ3แยกตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่รีสอร์ทเอี่ยมสิรินะครับถนนก็คือ ถนนเลียบชายทะเลองค์การบริหารส่วนตำบลกุยเหนือนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้หมู่ที่3นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเส้นทางต่างๆเนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อจะขึ้นให้นะครับแม่เราไปทางไหนอะเราเลี้ยวขวาเลยเหรอ เลี้ยวขวาเลยนะ เลี้ยวขวาออกเพชรเกษมเลยนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ